สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีทุกคนที่มารับชมนะคะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยเมื่อวานใช่ไหม สวัสดีพี่เก๋นะคะ มาเร็วตลอดกาลตลอดไปใช่ไหม ใครมาแล้วก็ทักทายกันก่อนนะคะ แป๊บนึงนะหาโทรศัพท์เครื่องเล็กไม่เจอ อ่ะไม่เป็นไร อ่ะทีนี้เดี๋ยวแบบ recap แผนเมื่อวานก่อนเนาะ มีใครได้ sell มาไหมที่ สี่เก้าห้าศูนย์ มีใคร sell มาไหมเมื่อวานนะคะ ก็คือ ก็คือเกิดอะไรขึ้น ก็คือ sell ได้นะคะ ลงมาเป็นหมื่นจุดเลยนะ ใช่ไหม นี่คือจังหวะที่หนึ่งใช่ไหมคะ จังหวะที่หนึ่งลงมา หกพันเก้าร้อย จุดนะคะ แล้วก็กลายเป็น sideway เฉยเลยตรงนี้ใช่ไหม <laughs> ตรงนี้คือจุด sell ของเราเมื่อวานนะคะ หาโทรศัพท์อีกเครื่องนึงไม่เจอ ไม่รู้อยู่ไหน อ่ะ ทีนี้นะคะ เกิดอะไรขึ้นบ้าง ตรงนี้ก็คือเราสามารถที่จะ sell ได้นะคะ ทุกคนด้วย ด้วยโครงสร้างนะคะ ที่ให้ไว้ว่าตรงนี้มีโอกาสที่เราจะได้ sell แล้วก็ในกรอบเนี้ยที่มันบอกว่า sell ได้นะ แล้วราคาเขาก็ขึ้นไป ไปแบบว่า order block อีกรอบหนึ่งนะคะ สี่เก้าเก้าสาม นะคะ ประมาณ อ่า ห้าทุ่มครึ่งนะคะ เขาไปใช้ order block เลย แล้วก็ทิ้งตัวลงมา แล้วก็ค่อยๆนะคะ ปรับตัวขึ้นไปนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นเนาะ เอ่อ ราคาลงมาเป็นแสนจุดใช่ไหมคะทุกคน ราคาลงมาเป็นแสนจุด แต่ว่าราคาเขามีการกลับตัว พอเขากลับตัวได้เห็นไหม เขาก็ เขาก็เริ่มทยอยขึ้นไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะ ตอนแรกเนี่ยเขาอะลงมาใช่ไหม ลงมาอย่างรุนแรงเลยประมาณแสนจุดเลยนะคะ จากข้างบนลงมาตรงนี้แสนจุด แต่ว่าพอเขาสามารถชนะแรง sell ได้นะคะ การเล่นหน้า buy ของเราก็ย่อมได้เปรียบ แต่ถามว่าเราสามารถหาจุด sell ได้ไหม ก็หาได้ แต่อาจจะได้จังหวะอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนที่บอกอะจังหวะแบบย่อๆเบาๆ กรุบกริบกรุบกริบแบบเนี้ย แต่ว่าหน้าที่ได้เปรียบก็คือหน้า buy นะคะ สวัสดีค่ะพี่ดา อยากดูครูแหม่มเล่นละครแนวตั้ง <laughs> แบบแข็งๆใช่ไหม <laughs> แนวตั้งแบบซีรีส์จีนเหรอพี่ดา อ่ะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวแหม่มขอลบแผนเมื่อวานถือว่าเมื่อวานเราได้ไปหนึ่งแผนก็คือแผน sell สี่เก้าห้าศูนย์นั่นเองนะคะ ใครได้มาก็คือปรบมือนะคะ ตรงนี้ลงมาเยอะอยู่นะคะ หกเจ็ดพันจุดเนี่ย ก็ไม่ได้น้อยนะคะ แล้วก็ลงมาหลายรอบด้วยนะคะ เพราะว่า sideway อ่ะ ทีนี้เดี๋ยววันนี้มันจะลบนะคะ แล้วก็มันจะมาดู day เมื่อวานสี day เมื่อวาน ปิดแบบ engulfing นะคะ ปิดแบบ engulfing day ปิด ปิดดีอยู่นะ ปิดสวยนะ <laughs> อ่า สวัสดีค่ะ พี่รี่ เอาไปอยู่ตรังแล้ว สวัสดีค่ะพี่สาร สวัสดีค่ะน้องบอ เอ้ย น้องบอสวัสดียัง อ๋อ สวัสดีค่ะน้องบอ <laughs> ก็คือได้กำไรนะเมื่อวาน อ่ะ ทีนี้วันนี้นะคะ จุดที่เราจะเข้าออเดอร์อยู่ตรงไหนบ้างนะคะ อืม เดี๋ยวแป๊บนึงนะ จุด sell จุด sell ที่น่าสนใจนะคะ ขอ ขอดูแป๊บนึงนะ อ่ะ แหม่มให้ เดี๋ยวแป๊บนึง แหม่มขอหาจุด sell ให้ก่อน แต่ว่าหน้า buy ได้เปรียบนะ เป็นคนยังไงใช่ไหม เหมือนที่แหม่มบอกเมื่อวานนะคะว่าจุด buy ได้เปรียบ แต่ว่ามันมี มันก็มีการขึ้นการลงเนาะ แหม่มอยากจะได้จุด sell ก่อน จุด sell นะคะ โอ้ เอ็ม ห้า ก็ไม่ได้ อ่ะ โอเค จุด sell ในวันนี้นะคะ จุด sell ในวันนี้ เราไปรอคิงตรงนี้แล้วกัน ขอไปอยู่ไกลๆหน่อยนะคะ จุด sell เพราะว่าอันตรายมาก เดี๋ยวจุดแรกที่เราจะ sell นะคะ ก็คือคิงตรงนี้ก่อน ตรงนี้จะเป็นจุด sell zone นะคะ ทำไมบอกว่าให้ไกลจังทุกคนไม่ไกลนะ เดี๋ยวนี้ทองคำอะ บอกไว้ก่อนนะว่าไม่ไกลแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวติดป้ายให้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวอธิบายให้นะคะ ว่าทำไมถึงเลือกตรงนี้ ขอเลือกเองก่อน <laughs> ขอใช้สมาธิเลือกก่อน อ่า แล้วก็ เอ่อ อ่ะ แล้วก็จุดตรงนี้นะคะ เดี๋ยวติดราคาให้แป๊บนึง ใจเย็นๆนะคะ อ่ะ โอเค เอาทีละอย่างก่อน จุด sell เป็นจุดอันตรายแต่ว่าหาไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ เช็คก่อนนะ อ่ะ โอเค จุด sell ที่น่าสนใจนะคะ มันจะให้โซนตรงนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นราคา ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งเก้าศูนย์เนาะ อ่ะ จุดที่หนึ่งนะคะ จะเป็นจุดของ ห้าหนึ่งเก้าศูนย์ แต่ว่า sell อ่ะ เสี่ยงนะทุกคน แต่ว่ามันก็มีการย่อกรุบกริบนะคะ สมมติใครจะ sell อ่ะ อย่าเพิ่ง sell แบบ ในจุดที่มันไม่มีจุดเข้านะ นี่คือจุดเข้านะคะ ห้าหนึ่งแปดเก้าเก้าศูนย์ แถวนี้แหละ อ่า เอามันให้ไว้เลขกลมๆแล้วกันนะคะ สมมติว่า แปดเก้า มี confirm ก็เข้า แปดเก้า ได้นะคะ อ่า ทุกคนเขียน ห้าหนึ่งเก้าศูนย์ มานะคะ นี่คือจุด sell ทีนี้มาดูกันว่าทำไม ทำไมมันถึงเลือกตรงนี้นะคะ จุดที่แหม่มเลือกตรงนี้หนึ่งคือมันมีความเป็น โอ เอ็ม นะ มันคือจุดที่ส่งราคาลงมา มันคือจุดที่ส่งราคายังไงใช่ไหม ตรงนี้ อ่ะ นี่คือราคาขึ้นไป test ฝั่ง sell ใช่ไหมคะ แล้วจุดเนี้ยจะเป็นจุดที่บ่งบอกว่าราคาสามารถ ลงไป new low ได้ไหม อ่ะ ตรงเนี้ยเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้าง สร้างฐานนะคะว่า ลงมาลึกมากนะคะ ดังนั้น ห้าหนึ่ หนึ่งเก้าศูนย์ เป็นจุดที่แหม่มมองว่าเป็นจุด sell ที่สวยนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนอกจากเขามีความแข็งแรงแล้วนะคะ เขาก็จะมี liquidity อยู่ตรงนี้ อยู่แล้ว เห็นไหม หนึ่ง คือเราเช็คความแข็งแรง สอง เราเช็คจุดที่เขาจะมีโอกาส เอ่อ กินออเดอร์อื่นก่อนนะคะ แล้วก็จุด sell ตรงนี้ ตรงนี้มี มี pullback อยู่ กรอบตรงนี้มันจะบอกว่าจริงๆอ่ะมันใช้ได้ทั้งหมด แต่มันกว้างไป ดังนั้นเดี๋ยวให้ให้ป้ายราคาไว้ก่อนนะคะ ก็คือ อุ้ยให้ให้เลขกลมๆอีกดีกว่า ทำยังไง แป๊บนึง ขอเป็นแปดศูนย์อ่ะ อ่า ตรงนี้ อันนี้ขอเป็นเก้าศูนย์ไม่ต้องมีจุดหรอก อืม เอาเลขกลมๆนะคะ อ่า ทุกคนวันนี้จุด sell อ่ะ มาให้ตรงนี้นะ แล้วก็ข้างบนเนี้ยก็มีนะ ข้างบนนี้ก็มีนะ แต่ว่าแม่แม่แบ่งออกเป็นสามโซนให้ละกันนะคะ แบ่งออกเป็นสามโซนให้จริงๆ แต่จะบอกว่าเป็น sell ได้ไหม sell ได้ แต่ถามว่ามีความเสี่ยงไหมกับจุดที่เขากำลังดันขึ้นมาค่ะ เสี่ยง เหมือนเมื่อวานแบบให้ไว้ที่ห้าศูนย์ใช่ไหม เวลา sell อ่ะทุกคน ทุกคนดูนะ บอกว่า sell ได้ใช่ไหม แต่จังหวะของการ sell อ่ะ มันจะน้อยอ่ะ แต่ถามว่ามัน sell ได้ไหม มัน sell ได้ ตอนนี้แหม่มให้หน้าที่แหม่มให้ตำแหน่งที่ sell ได้ แต่ไม่ได้ แต่ว่าได้ระยะไหมอ่ะ อาจจะไม่การันตีนะคะ อ่ะ ตรงนี้นะ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นจุด sell zone เหมือนกัน อ่ะ ทุกคนพิมพ์ พิมพ์ ห้าหนึ่งเก้าศูนย์ ห้าสองแปดศูนย์ มาให้หน่อย สวัสดีพี่รักนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจ อ่ะ นี่คือจุด sell นะคะ แล้วก็วันนี้จุด buy จุดเข้า order buy ของเรานะคะ จุดที่หนึ่ง มันจะรอ buy ตรงนี้ อ่ะ ขอดูที่ เอ็ม ห้า ก่อน อ่ะ มันจะรอ buy ตรงนี้นะคะ นี่คือจุดที่หนึ่งที่มันจะรอ buy ในกรอบนี้นะ เรา confirm นิดนึงนะคะ ก็คือ ห้าศูนย์สามสาม ตรงนี้คือจุดเข้า order buy อืม อ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดเข้า order buy นะคะ แล้วก็ แล้วก็จุดตรงนี้ ล่าง เดี๋ยวมันจะมาเช็คให้นะว่าทำไมมันถึงรอ buy ตรงนี้นะ แล้วมันก็จะรอ buy ตรงนี้ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นจุด buy zone นะคะ ไหนอะ อ่ะ แล้วก็ราคา สี่เก้าแปดสี่ นะคะ อ่ะ เราจะมาดูจุดเงื่อนไขของการ buy เนาะ เงื่อนไขของการ buy ตรงนี้นะคะ มันก็จะเป็น เป็นโซน โอ โอ เอ็ม นะ ตรงนี้มันจะเป็นโซน โอ โอ เอ็ม นะคะ ที่สร้าง Rally Base Rally แล้วยังไม่ได้ใช้งานนะคะ จุดตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมี liquidity มาจ่ออยู่ อ่ะ ใครรอ ห้าศูนย์สามสาม เหมือนแมมพิมพ์ ห้าศูนย์สามสาม ค่ะ จุด buy ห้าศูนย์สามสาม นะ ห้าศูนย์สามสาม แล้วก็ตรงนี้ให้เป็นจุด buy ด้วย อ่า อ่ะ ตรงนี้นะคะ เหตุผลที่แหม่มเลือกเนาะ หนึ่งคือมันเป็น โอ เอ็ม มันมี liquidity นะคะ ตรงนี้ ห้าศูนย์สามสาม นี้แหม่มมองว่าสวยนะ ถ้าราคาลงมานะคะ แล้วก็สมมติว่าราคาจิ้ม จิ้มโซน buy zone ของแหม่มเนี้ย แล้วรูดไส้กลับอะค่ะ กรณีที่จิ้มแบบทำลายโซนเนี้ย แต่ว่ารูดไส้กลับก็ยังเข้าออเดอร์ได้นะ ถ้ามี confirm buy นะคะ แล้วก็ สี่ สี่เก้าแปดสี่ นะคะ ตรงนี้ก็เป็นโซน โอ เอ็ม ที่สร้าง Rally Base Rally เหมือนกัน แล้วก็ยังไม่โดนมาใช้นะ โซน โซนตรงนี้ที่แหม่มให้นะคะ สี่เก้าแปดสี่ ก็เป็น โอ เอ็ม เหมือนกัน แล้วก็มี liquidity มาอยู่ มาจออยู่ตรงนี้ อ่า มันก็เลยเลือกนะคะ ตรงนี้นะ แล้วก็ตรงนี้แหม่มเลือก สี่เก้าห้าห้า นะคะ สี่เก้าห้าห้า ก็คือมี order block มีแท่ง อิม มี liquidity นะคะ อุ้ยจุด buy สวยอะ แต่มันจะหยุดที่จุดไหนเนี่ยแหละประเด็น จุด buy สวยทั้งสามแล้วจุดเลยนะคะ โอเคไหม สี่เก้า อ่ะ โอเค ดังนั้นนะคะ เดี๋ยวทบทวนให้ จุด sell จุด sell เราจะรอสามโซนข้างบนนู้นนะคะ อ่ะ นี่คือจุด sell ห้าสามเจ็ดหก กับ ห้าสองแปดศูนย์ แล้วก็ ห้าหนึ่งเก้าศูนย์ ถ้าเป็นจุด buy นะคะ วันนี้หน้า buy ได้เปรียบนะ จุด buy ก็จะเป็น ห้าศูนย์สามสาม ห้าเก้า ไอ้ สี่เก้าแปดสี่ แล้วก็ สี่ห้า สี่เก้าห้าห้า นะคะ สวัสดีค่ะ พี่แหวนคนงามประจำสุพรรณบุรี ใช่ไหม <laughs> โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะ วันนี้แผนง่ายไม่มีอะไร เมื่อกี้อธิบายเงื่อนไขแล้วนะ ดังนั้นทุกคนก็เข้าออเดอร์รอจุดเข้าที่ตัวเองชอบที่ตัวเองฟินได้เลยนะคะ อ่ะ ใครเข้าใจพิมพ์กำไรมาหาหน่อย ใครเข้าใจแผนนะคะ พิมพ์กำไรมาหาหน่อย แล้วขอให้ทุกคนได้รับกำไรเหมือนที่ทุกคนพิมพ์มา สวัสดีค่ะพี่ไพรัตน์ พี่แหวนเขามา สิบหก นาทีแล้ว ตัวเองอะมาช้า เข้าใจปะเนี่ย วันหลังตัวเองต้องมาก่อนเวลา ห้า นาที <laughs> อ่ะ ใครมั่นใจว่าวันนี้จะรอจุดนี้แล้วทำกำไรได้นะคะ พิมพ์กำไรมา วันนี้แหม่มไปแล้วนะ แล้วพรุ่งนี้ พรุ่งนี้มาเจอกันนะคะ ใครพิมพ์กำไรไว้ขอให้ได้กำไร ตามที่ตัวเองพิมพ์เลย รับรองจุดที่แหม่มให้นะคะ ได้ทำกำไรแน่นอน ไม่รู้จุดไหนแหละ ทุกคนบอกว่า อ้าว ให้ทั้งสามจุด ถ้าฉันเลือกจุดที่หนึ่งล่ะ อุ๊ย ทุกคนเราจะเห็นชัดว่ามันเข้าได้หรือมันเข้าไม่ได้นะคะ ถ้ามันผ่านชแวบไปเลยก็ไม่ต้องไปเข้ามัน แต่ถ้าเกิด เฮ้ย มันสร้าง พี เอ เคยสอนแล้วนะว่าเวลาที่เข้าได้อะมันมีท่าไหนบ้างนะคะ ดังนั้นก็แค่รออย่างเดียว ให้มันได้ใน ให้มันเกิดปรากฏการณ์ที่เราเข้าใจนี่แหละ วันนี้ไปแล้วนะ <laughs> ยังไม่ไปไหนเลยเนี่ย รอที่ไหนอะไรล่ะ เนี่ย ตัวเลข ตัว ถ้าเกิดพูดแบบอันนั้น ตัวเลขจะทิ่มตาอยู่แล้วเนี่ย <laughs> ล้อเล่นนะคะ ไปแล้ววันนี้ บ๊ายบายทุกคน เจอกันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ